สวัสดีค่ะคุณครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะชวนไปเชียร์น้องๆนักนักตบ วอลเลย์บอลหญิง นะคะ ใน การแข่งขัน VNL ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่เก็บตัวไว้ ยี่สิบห้า คนนะคะ เรามารู้จักกัน เป็นบุคคลบุคคลไปแล้วเราจะได้จำชื่อให้แม่นๆนะคะ เพราะว่ามันมีดาวรุ่ง หลายคนอยู่นะคะ ที่เรายังไม่ค่อยคุ้นนะคะ ค่ะตามไปเชียร์น้องเนยค่ะ น้องกนกพร น้องจะล้มลุกคลุกคลานรับบอลให้เราดูค่ะ น้องเก่งมากค่ะ น้องเนยกนกพร นี่ชมพู่เกิดปาด น้องพรพันธ์นะคะ น้องชมพู่ มือเซตระดับโลกค่ะ คนนี้ใครๆก็รู้จัก คนนี้น้องนุกนิกนะคะ นัทนิชาค่ะ น้องนุกนิกตามไปเชียร์กันค่ะ นี่น้องแบมจิดาภาค่ะ น้องทั้งน่ารักทั้งเก่งนะคะ คนนี้น้องเอสุภัตราค่ะ นี่ก็ล้มลุกคลุกคลานเก่งมากนะคะ ตามไปเชียร์กันค่ะ นี่ปิยมุตปิยนุชแป้นน้อยนะคะ น้องแป้น ค่ะ ส่วนมากเขาเรียกพี่กันนะคะ พี่แป้น <laughs> ตามไปเชียร์กันค่ะ คนนี้น้องนกวิรัญยุพานะคะ ดาวรุ่ง เก่งค่ะ ตามไปเชียร์กัน นี่น้องยูฟ่านะคะ ยูฟ่าก็ดาวรุ่งค่ะ น้องยูฟ่าดลพรค่ะ คนนี้รู้จักทุกคนกันแล้ว บุ๋มบิ๋มชัชชุออนค่ะ นี่ก็เหมือนกันน้องเพียว อัชราพรคงยศนะคะ ไปดูน้องเหินฟ้าแล้วก็ตบนะคะ สวยค่ะ น้องโมเมนธนัชชาค่ะ นี่เพิ่งไปเล่นลีกต่างประเทศมาเหมือนกันนะคะ น้องเก่งค่ะ นี่น้องบีม พิมพีชยานะคะ นี่ก็เหินขึ้นไปสูงมากแล้วก็ตบสวยค่ะ ตามไปเชียร์กันค่ะ คนนี้น้องสองหรือน้องมดหรือวิภาวีสีทองนะคะ เพิ่งไปดังที่เกาหลีมา ได้มาสองแชมป์นะคะ น้องเก่งค่ะ น้องสองน้องวิภาวีค่ะ คนนี้น้องแคบหมูนะคะ หรือน้องดาริน ตัวสูงมากนะคะ นะคะว่าสูงที่สุดในทีมมาตอนนี้ค่ะ น้องแคบหมูหรือน้องดารินค่ะ วันนี้น้องเฟิร์นนะคะ ดูซิหน้าน่ารักมากค่ะ น้องเฟิร์นวริศราค่ะ นี่น้องบิวสิริวัลนะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะ เราต้องตามไปเชียร์เธอด้วยค่ะ น้องบิวสิริวัล คนนี้น้องดาวกัตติกานะคะ น้องดาวค่ะ กัตติกา ตามไปเชียร์เธอค่ะ อันนี้น้องออมสศิภาพรค่ะ ฝีมือร้ายกาจเหมือนกันนะคนนี้ ตามไปช่วยกันเชียร์ค่ะ นี่น้องกีตาร์นะคะ หรือน้องวารุณี นี่ก็ดาวรุ่งค่ะ ต้องไปดูท่าสะใจของเธอนะคะ น้องกีตาร์ค่ะ ตามไปเชียร์ค่ะ นี่น้องตาลนะคะ ทิชากร น้องน่ารักนะคะ เล่นเก่งด้วย ตามไปเชียร์ค่ะ นี่น้องเดีย น้องจรัสพร คนนี้ก็เก่งมากนะคะ น่ารักมากค่ะ น้องเดียจรัสพรค่ะ คนนี้น้องโบนะคะ กัญญารัตน์ค่ะ นี่ทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเก่งค่ะ ตามไปเชียร์ค่ะ นี่น้องแนน น้องทัดดาว นี่คนสวยกระโดดสูงสวยค่ะ ตบสวยค่ะ น้องแดน น้องแนน ทัดดาวค่ะ ตามไปเชียร์ค่ะ นี่น้องเตยหัตถยา คนนี้ก็เก่งนะคะ ตามไปเชียร์กันค่ะ น้องเตยหัตถยาค่ะ นี่น้องไก่วิมลรัตน์ ดาวรุ่งอีกคนนะคะ รูปร่างดีสูง สูงดีค่ะ แล้วก็เก่งด้วย ตอนนี้สะสมประสบการณ์ได้เยอะแล้วค่ะ ดาวรุ่งคนนี้ ตามไปเชียร์กันนะคะ ไปช่วยกันเชียร์นะคะ VNL สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ สนามแรกที่ริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลค่ะ วันที่ สิบสี่ นี้แล้วนะคะ ไปช่วยกันเชียร์กันค่ะ